Never make a point without a story or never make a story without a point นะคะ เป็นคำของ Les Brown ที่พูดบ่อยๆเลย ถ้าใครติดตาม Les Brown นะคะ เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจนะคะ จะพูดเสมอว่าเวลาที่เราจะออกมาสื่อสารกับใครก็ตาม เราจะต้องรู้ว่าเป้าหมายหรือหลักหัวใจสำคัญที่เราจะออกมาสื่อเนี่ยมันคืออะไร และเมื่อเรามีหลักนะคะหรือเป้าหมายแล้วในเรื่องที่เราจะสื่อสารออกไปเนี่ยเราก็จะต้องเล่าเรื่องไปด้วยกันนะคะ มันจะคู่กันควบคู่กัน เพื่อให้หลายๆคนรับรู้เรื่องราวที่เราต้องการจะสื่อออกไปได้ วันนี้เรื่องราวที่อยากจะมาแบ่งปัน น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนได้ สิ่งที่ครูเชอรี่ต้องการก็คืออยากให้เพื่อนๆนะคะ ที่ในตอนนี้ กำลังอยู่ในช่วงเว้งว้าง เคว้งคว้าง ล่องลอยนะคะ สร้างเป้าหมายในชีวิต มีโกลมีจุดประสงค์ในชีวิตของเรานะคะ สร้างขึ้นมา ถามตัวเอง ตั้งคำถามให้กับตัวเองนะคะว่าเราอยากมองเห็นตัวเอง ในอีก 5 ปี ในอีก 10 ปี ในอนาคตเราอยากมองเห็นตัวเราเป็นอย่างไร ตอนที่ครูเชอรี่ต้องย้ายตามครอบครัวนะคะ เดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศออสเตรเลีย ประเทศสิงคโปร์ เวลาที่อยู่ต่างประเทศ ไกลจากครอบครัว พ่อแม่พี่น้องไม่ได้ย้ายตามมาด้วย ดังนั้นต้องเจอกับความเหงา ความว้าเหว นึกถึงตอนที่ แรกๆนะคะ ในเรื่องของการปรับตัวร้องไห้เยอะมาก พูดแล้วยังรู้สึกได้อยู่นะคะ มันยากโดยเฉพาะคนที่มีลูกเล็กนะคะ ไปอยู่ต่างประเทศถามว่าดีไหมมีข้อดีและมีข้อเสีย อาชีพหลักในตอนนั้นก็คือเป็นภรรยาและเป็นแม่บ้าน นะคะ เป็นคุณแม่ดูแลลูกน้อยนะคะ ทีนี้ทุกวันเราทำภารกิจของเราไป ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่ลูกเริ่มไปโรงเรียนแล้วนะคะ ลูกเริ่มมี กิจกรรม เวลาที่เรามีเวลาว่าง เราเริ่มคิดแล้วว่า ชีวิตของเราเนี่ยเราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาทำไมนะคะ ถ้าหลายๆคนที่กำลังรู้สึกเช่นนี้เนี่ย สร้างเป้าหมายให้กับตัวเองเลยค่ะ สร้างจุดประสงค์ วัตถุประสงค์ในชีวิตให้กับตัวเอง เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับครูเชอรี่ก็คือ กลายเป็นเหมือนอาการของคนที่จะเป็น depression นะคะ มันเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเนี่ย มันว่าง มันไม่มีความหมาย มันเริ่มรู้สึกว่า ชีวิตเราเนี่ย มันไม่มีภาษาอังกฤษมันคือ no meaning มันคือไม่รู้สึกว่ามีค่ามีความหมายอะไรเลย ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วถามว่าขาดอะไรไหมไม่ได้ขาดนะคะ มีทุกอย่าง ไม่ได้ขัดสน มีห้องออกกำลังกาย มีสระว่ายน้ำนะคะ ดังนั้น ทำไมยังไม่รู้สึกว่ามีความสุขทำไมยังไม่รู้สึกว่าชีวิตมีค่า เพราะ ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่มีวัตถุประสงค์ในชีวิต ไม่มี goal ที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นสิ่งที่ต้องการคืออยากจะออกมาแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ในปัจจุบันครูเชอรี่มีเป้าหมาย มีวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ ต้องการเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงหลาย ๆ คนนะคะ เรามีพลังแต่เราสามารถทำในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรารักได้ เราชอบอะไรเรารักอะไร ในตอนนี้หลาย ๆ คนรู้แล้วว่าเป็นยุค New Normal นะคะ ทุกอย่างออนไลน์หมด ข้อดีในการทำออนไลน์ทุกวันนี้ครูเชอรี่มีความสุขมากนะคะ ไม่ต้องไปทำงาน 9 to 5 job นะทำงานประจำคือ 9 โมงเลิก 5 โมงไม่ต้องแล้ว สามารถจัดตารางเวลาของตัวเองได้ ออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลครอบครัวนะคะ มีเวลาอยู่กับลูก มีเวลาอยู่บ้าน ถึงแม้ว่าจะต้องทำงานที่บ้าน แต่เราก็แบ่งเวลา เพราะถึงแม้ลูกจะโตแล้วนะคะ ลูกจะโตขึ้น แต่เขาก็ยังต้องการ attention ต้องการความใส่ใจจากเราอยู่ดี ทุกวันนี้ชีวิตมีความสุข ก็อยากจะแบ่งปัน อยากจะให้หลาย ๆ คนนะคะ ได้รู้สึกเช่นกัน ดังนั้นจุดประสงค์วันนี้ ให้เพื่อนๆที่ในตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตมัน no meaning นะคะ หรือมันไม่มีความหมาย มันยัง เว้งว้างว่างเปล่าล่องลอยอยู่ อันดับแรกเลย สร้างขึ้นมาเลยวัตถุประสงค์ในชีวิตของเรา เพื่ออะไร เราต้องการมีชีวิตอย่างไร ตั้งเป้าหมาย เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มากกว่าตัวเราเอง นั่นก็คือเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ใครจะรู้คะความสามารถในตัวเราสิ่งต่างๆ ประสบการณ์ ความสามารถทุกอย่างที่เรามี เราอาจจะช่วยหลาย ๆ คนได้ เพราะฉะนั้นอย่า limit ความสามารถของตัวเองนะคะ อย่ามีความเชื่อผิดๆ ลบมันออกไป ลบมันออกไปเลยนะคะ ความเชื่อที่รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง รู้สึกแย่กับตัวเอง เราทุกคนมีพลังอยู่ในตัวเอง มีข่าวดีมาบอกด้วยครูเชอรี่สร้างกลุ่มนะคะ กลุ่มนี้เป็น Public เลย เปิดเพื่อผู้หญิงทุกคน สามารถเข้ามาจอยได้นะคะ พลังผู้หญิง Women Empowerment เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ เพื่อนผู้หญิงทั้งหลายนะคะ สามารถเข้ามาจอยได้ เข้ามาแชร์เรื่องราว เข้ามาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เพราะเราสามารถช่วยเหลือหลาย ๆ คนได้ในขณะที่เราเองก็ไม่รู้นะคะ อยากให้เพื่อนๆ ผู้หญิงทั้งหลายนะคะ เข้ามาจอย มาโชว์พลังของผู้หญิงกัน ว่าเรามีพลังมากแค่ไหน ส่งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ